สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับ บริษัท Workpoint Entertainment จำกัด เสนอ รายการเพื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัว สถาบันแรกที่สำคัญที่สุดของสังคม
ดอกดินคนหนึ่งชนาภาคนหนึ่งเป็นคู่ทรหด ดอกดินคนหนึ่งชนาภาคนหนึ่งเป็นคู่ทรหด
คิงคองไม่เกี่ยวกับส้มตำแต่ชุดว่ายน้ำคู่กับนางสาวไทย ปลาทูไม่เกี่ยวกับรถไฟ แต่ดาราไทยคู่กับไมโครโฟน ฟันปลอมไม่เกี่ยวกับเหล้าขาวแต่ว่าหนวดเคราคู่กับใบมีดโกน นักมวยไม่เกี่ยวกับกระโถนอยากร้องตะโกนว่าคู่กันได้ไง คู่ใครคู่มัน คู่กันละมาแต่ชาติไหน คู่ฉันละสิมันกว่าใครจะเป็นจะตายละคู่ทรหด คู่ใคร คู่มัน คู่กันละมาแต่ชาติไหน คู่ฉันละสิมันกว่าใครจะเป็นจะตายละคู่ทรหด คู่ทรหด